สวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่ผมนาย BEN EFFECT อีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 4 กับ No Man's Sky นะฮะเรามาดูกันต่อว่าภารกิจหลักเราจะทำอะไรต่อนะฮะแล้วไปไหนต่อทำยังไงถึงจะผ่านตรงนี้เอ๊ะงงไม่ต้องงงครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ไปสนุกพร้อมๆกันครับกับการเล่นเกมนะฮะนี่โอเคต่อไปนะฮะ ต่อจาก EP ที่ 3 นะครับก็คือ Visit the Base Computer นะฮะแล้วก็ไปเลยฮะจุดแดงๆคือภารกิจเรานะฮะบางทีมันก็บั๊กนิดนึงนะกดไม่ค่อยจะตรงนะเดินไปก็กดไม่ได้นะ โอเค มา begin นะฮะ description ยังงงกับ coding 16 16 16 อยู่นะฮะ message follow โอเคเดี๋ยวดูข้อความมันต่อนะฮะ มันได้ทำอะไร signal นะฮะให้ตามหาเหรอ ตามหา สัญญาณเหรอ นี่นะฮะมาแล้วไปไกลแค่ไหนลองดูสิ21 นาทีเลยเหรอผมขับยานไปดีกว่า <laughs> หรือมันอยู่นอกโลกวะ น่าจะอยู่นอกโลกนะเดี๋ยวก่อนนะมาละครับภารกิจด้านขวามือล่างนะฮะ encode signal นะฮะ receive โอเค lock list the signal โอเคลองขับยานไปนะเพราะว่าณตอนนี้มันมีเวลาบอกว่าเดินทาง22 นาทีนะ ผมไม่แน่ใจมันอยู่บนโลกนี้หรือว่าอยู่นอกโลกนะฮะ เราขี่ยานไปดีกว่าฮะเดี๋ยว mark ไปก่อน มาร์คซักเบิร์กนะฮะนี่ mark ได้ไหมลองดูสิ สี่เหลี่ยม mark อ๋อถ้า mark ก็คือแค่จุดตรงนี้นะไม่เป็นไรเราเอาออก เราขี่ตามไปนะขี่ยานตามไป หรือจะเดินก็ได้นะแต่ผมถนัดขี่ <laughs> ถ้าเดินเหนื่อยนะผมแนะนำนะถ้าเล่นใหม่ๆเดินก็ได้นะฮะจะได้ไม่งงไม่หลงนะครับ เดี๋ยวก่อนนะลองดูบนดาวก่อนนะฮะ1 นาทีครับ โอเค เพราะว่าบางคนเล่นใหม่ๆนะฮะยังไม่มีแร่ธาตุในการเติมเชื้อเพลิงยานนะฮะก็อาจจะลำบากนิดนึงครับเดินไกลฮะแต่ผมตัดให้ดูง่ายๆเลย เป็นทางออกที่ดีสำหรับบางคนนะฮะที่ขยันฟาร์มนะฮะแล้วก็มีแร่ธาตุเชื้อเพลิงนะฮะ ในการนำยานออกนะฮะถ้าเดินเนี่ยผมบอกเลย ปวดนิ้วอ่ะ <laughs> เดินจนเมื่อยอ่ะ โอเคครับจาก20 นาทีตอนนี้เหลือแค่18 วินาทีนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว possible signal นี่นะฮะ มันมีอยู่นอกโลกด้วยนะแต่ผมจะเอาอยู่ในโลกใบนี้นะ โอเค จริงๆแล้วบางทีภารกิจเนี่ยมันไม่ให้เราเนี่ยฮะอ๋อเจอแล้วนะฮะสิ่งปลูกสร้างมันจะไม่ให้เราเนี่ยนะฮะขับยานมานะบางภารกิจคือเราขับมาเนี่ยมันจะไม่มีภารกิจขึ้นให้ฉะนั้น เราต้องใช้เขาเรียกว่าสัมผัสพิเศษนะฮะดูสิ่งปลูกสร้างครับ ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีไหมที่มันส่งสัญญาณมานะสิ่งปลูกสร้างนี่ผมเจอละ ผมก็เลยโอเคอยู่แถวนี้แหละ เอาอะไรเห็นไหม จุดแดงๆนะที่มันเป็นภารกิจนะหายไปแล้วนะฮะแสดงว่ามันให้เอายานมาลงจอดสร้างภารกิจนะเราก็ค้นหาต่อนะครับกดสแกนนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยสังเกตดูนะมันจะมีซ้ายมีขวาถ้าเราหันน่ะ เนี่ยมันจะมีสัญญาณบอกทางขวานะฮะแล้วก็หมุนมาเรื่อยๆนะฮะตรงไหนที่กระพริบถี่ๆเนี่ยแสดงว่ามันใกล้ถึงแล้วนะโอเคอยู่ละแวกนี้แหละสิ่งปลูกสร้าง มา มีพวก Sentinel อยู่ด้วยนะฮะพวกโดรนนะฮะโดรนที่มันบินอยู่คอยยิงเรานะเดี๋ยวผมขอสแกนก่อนนะว่าจุดไหน ยังไม่เจอนะ โอเค ไป สิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ใช่ที่เราตามหานะมันจะเป็นพวกสิ่งปรักหักพังมากกว่านะ ซากปรักหักพังนะ อย่าลืมนะว่ายานเราจอดตรงไหน <laughs> ดูเรดาร์ดีๆนะแต่หลงนะหายานไม่เจอนะบางคน หายานเจอยังไงเหรอก็คือเนี่ยด้านบนนะฮะวงรีมันจะมียานบอกฮะแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม มีบอกอยู่ตรงนี้นะยาน ถ้าใครไม่เห็นตรงนี้ฮะก็ดูที่ด้านบนนะเรดาร์ด้านบน โอเคไปกันต่อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วสแกนก่อนนะฮะ ซื้อ เหลืออีกแค่นิดเดียวนะฮะ Encode Signal นะฮะเป็นสัญญาณแปลกประหลาดนะฮะ ส่งมาให้เรานะฮะ เราต้องทำอะไรกับมันเรามาดูกันโอเคใกล้ถึงแล้ว มาอีกอึดใจเดียว ให้ทำอะไรเหรอ อากาศเริ่มหนาวเหน็บแล้วนะฮะ ต้องโดดขึ้นไปอ่ะ มาได้ละ ตืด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 ไม่มีอะไรอย่าไปต้องฟังมันครับมันเยอะแยะภารกิจมากมาย ดูตามผมพอ โอเค เป็นบทสรุปของปี 2022 นะครับอัปเดตใหม่นะ Take Blueprint นะเราจะได้อะไรมาได้พิมพ์เขียวอะไรมาให้เราสร้างอ่ะ Hyperdrive Hyperdrive เนี่ยเหมือนจะเป็นที่เราใช้ สร้างไว้จัมป์กาแล็กซี่อื่นๆนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไหม ไปยังกาแล็กซี่อื่นๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาสร้างของนะฮะ ไปสร้าง Hyperdrive First ต้องใกล้ๆยานนะไปที่ยาน ถึงจะสร้าง Hyperdrive ได้ฮะติดตั้งที่ยานนะฮะ ไป โอ้ เดินทางช่างไกลแสนไกล <laughs> แต่ก็สนุกนะเพลินๆผมบอกเลยเล่นเกมนี้แบบไม่ต้องหลับต้องนอนได้นะยิ่งมีหยุดยาวนะ จัดไปเลยฮะ โอ้โหวันหนึ่งเล่น5เกม <laughs> อ่ะมาตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะเกือบแสน sub แล้วนะฮะโอ้อีกนิดเดียวนะครับขาดแค่ 90,000 นะขอกำลังใจครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะฮะ ไม่เน้นตังครับเน้นถ้วย <laughs> เน้นโล่ เนี่ยฮะ Sentinel มาแล้วมันตามล่าเราละแต่ตัวนี้ไม่ดุนะ ยาเราอยู่ไหนอะ อ่ะโอเคเจอสัญลักษณ์แล้วฮะ ไปมันยิงแล้วละ อ๋อไม่ได้โดนยิงนะไอ้ตัวนี้ คิดว่า Sentinel ยิงนะคิดว่าโดนมันยิงที่ไหนได้พืช เก็บไปครับได้คาร์บอนนะบางตัวได้ออกซิเจนด้วยนะ ไปกลับยานครับ ไป ติดตั้ง hyperdrive นะ เป็นเครื่องเร่งอานุภาพนะในการข้ามกาแล็กซี่นั่นเองนะ โอ้ไป โอ้คาร์บอนเพียบคาร์บอนนี่อยู่ตามต้นไม้นะ แล้วก่อนพลังงานหมดครับหัวใจหมดแล้วก็ เกราะนะฮะเกราะกันความหนาว จะแจ้งเตือนแล้วนะถ้ามันต่ำกว่า 50% มันจะแจ้งเตือนแล้วนะ กลับไปที่ยานนะครับ เห็นไหมถ้าผมไม่เอายานมานะ เชื่อเถอะวิ่งกลับอีกครึ่งชั่วโมงวิ่งมาครึ่งชั่วโมงนะวิ่งกลับอีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเต็มๆนะเพื่อมาหาสิ่งนี้ เห็นไหมดูของผมนี่ประโยชน์ล้วนๆนะใน ไปมาที่ยานแล้วนะ ขึ้นยานก็ได้นะหรือว่าใกล้ยานก็ได้นะลืมบอกไปนะวิธีการ save นะขึ้นลงยานเข้ายานแล้วก็ลงมาจอด save เลยทันที ไปครับซ่อม Hyperdrive Install ลงไปนะฮะ เรียบร้อยนะนี่ไงแผงวงจรที่ผมซื้อไว้อะ ไมโครโปรเซสเซอร์นี่ไงเห็นไหมถ้าคุณไม่ซื้อนะคุณต้องไปขุดหรือไปหาตามกล่องหรือตามสัญลักษณ์ที่มันบอกนะ อันนี้เป็นตัว chromatic โอเค chromatic นี่น่าจะ สกัดจาก โห เดี๋ยวก่อนนะผมทิ้งตัวนั้นไว้อะ เอาดีผมมีอันนึงนะผมทิ้งไว้ที่ฐานเรานะแต่ตัวนี้ผมเก็บไว้อันนึงมีตัวโชคดีไป แล้วก็มาทำแร่นะฮะเดี๋ยวเติมคาร์บอนก่อน ซึบ แล้วก็มาเติมเจ้าตัว copper นะ น่าจะใช่โอเค ต้องการเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู <laughs> ลืมดู มันก็ไม่ขึ้นนะปกติมันจะขึ้นบอกนะตรงเนี้ยว่าเราจะใช้เท่าไหร่เอาสัก20พอ เกินละ เก็บครับเก็บเข้าเป๋า เก็บ copper คืนเข้าเป๋า แล้วเรามาดูนะฮะว่าต้องใช้เท่าไหร่นะฮะในการซ่อมเจ้าตัว hyperdrive 100เหรอ125โอเคจำไว้นะ125เรามีอยู่ จำนวนหนึ่งละเอาสัก อ๋อมี22นะ เอาอีกสัก110 120เลยไป copper อยู่ไหนนั่นแหละ copper copper นี่ครับที่ผมบอกว่าถ้าเจอเหมืองแร่ copper เนี่ยแร่ทองแดงเนี่ยยิงให้เยอะๆเลยนะยิงเก็บๆไปนะ ไม่ต้องกักนะ มันได้ใช้นะ โอเค อีกสัก100นะฮะตอนนี้เราก็ปั่นปาดปาดปาดขึ้นนะอย่างรวดเร็วนะฮะ ถ้าเราจะทำหมดทั้ง400ชิ้นเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยจะใช้เวลา2นาทีนะแต่อันนี้เราทำไม่ถึงนะทำแค่100ชิ้นนั่นเองนะฮะ โอเคตอนนี้เข้ามาที่100ชิ้นเลยนะฮะแล้วทำสัก120กันเหนียวไว้กันเหนียวไว้นะ นี่ฮะมันมีบอกแล้วว่าเรามี22นะต้องการ125โอเค stop เลยโอ้125เป๊ะเลยแหม นิ้วนี่มาดีเหลือเกิน เก็บเข้ามาครับ อันนี้เก็บไม่ได้นะ copper เนี่ยมีใส่ขึ้นเพราะถ้าเราเก็บตัวถลุงแร่เนี่ยขึ้นมานะไอ้แร่ที่มันเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะแตกมาให้นะเห็นไหมเห็นไหม ขวาบนฮะเห็นไหมมันแตกกลับมาให้กลับมาที่เดิมนะ มาเรามาทำ hyperdrive กันดีกว่านะฮะเราจะมุ่งสู่กาแล็กซี่อื่นๆแล้วนะจ๊ะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ Object Complete นะฮะ Hyperdrive โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอด สุดยอดนะฮะสุดยอด อ่ะมีนะฮะ ภารกิจตื่นรู้นะครับ hyperdrive เสร็จแล้ว return กลับไปที่ยานนะฮะโอเค กลับมาที่ยาน auto นะฮะ report โอเคไป successful น้ำมันเชื้อเพลิงเต็มนะฮะ กับ hyperdrive เชื้อเพลิงที่ใช้นะครับคือ warp cell นะฮะนี่มันจะมีบอกนะ but enough warp cell warp cell นะครับ โอเค เราต้องทำอะไรครับสแกนพื้นที่โดยรอบของยานนะฮะ โอเคแล้วเราก็ ไป planetary scan นะโอเคไปที่แผนที่นะ เรามีหรือเปล่าเนี่ยหรือเราต้อง reload กลับมาเพราะผมใช้ไปแล้วทีหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคเราต้อง reload สแกนตัวแผนที่กลับมานะฮะ แต่มันมีปุ่มให้กดอะ กดแล้วนะมันไม่ได้อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขึ้นยานครับเอายานขึ้นนะ ลองออกไปสู่อวกาศนะฮะ มา ในเมื่อไม่มีแผนที่สแกนนะเราก็ลองขึ้นมาบนอวกาศดูนะ เผื่อจะเห็นภารกิจนะฮะเห็นไหมมันจะมีให้กด boost ยานนะฮะ ก่อนนะผมขึ้นมาก่อน สแกนครับยังไม่มีอะไรนะฮะ scan detect ยังไม่เจออะไรนะครับ โอเคเจอละ ต้องรอแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะต้องรอว่า ภารกิจเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ ตรงนี้ดูระยะเวลานะครับเดินทาง2ชั่วโมงนะ แล้วตรงนี้น่าจะไกลนะเอาอันใกล้ก่อนนะฮะ ไปครับไปที่ Maker คือตัว location นี้นะฮะ ไป บนสเก็ตดาวเหรอ ปื๊ด ไปครับ boost กดเลยนะฮะป๊าดโอ้โหใช้เวลา2ชั่วโมงเหลือ18วินาที ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แม้แต่ละ EP นี้บอกเลยว่าเข้าใจง่ายสุดๆนะถ้างงนะ เข้ามาถามใต้คอมเมนต์ได้หรือเข้ามายังเพจนะฮะ BEN EFFECT Gamer นะ โอเค ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะฮะอันนี้ดาวอะไรเนี่ยอย่าเจอพวก Sentinel เยอะนะ พวกนี้มันโหดนะดาวโหด โอเคตอนนี้ผมกำลังลงไปนะฮะ โอ้โห ชั้นบรรยากาศนี่ น่าจะร้อนระอุ เสียดสีกับผิวชั้นบรรยากาศ ดาวดวงนี้เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเตรียมลงจอดนะมันให้ลงจอดตรงนี้ โอเค กดลงจอดปุ๊บเลยเรียบร้อยนะฮะ ลงจอดแล้ว เรามายังดาวดวงใหม่แล้วนะฮะ พอลงจอดปุ๊บ save อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวนะว่า save จะหายไปไหนนะ มาที่ดาวอะไรเนี่ย Planet Air Planet เหรอ โหร้อนนะฮะมีค่าความร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะฮะดาวดวงนี้ เราจะมาทำอะไรที่ดาวดวงนี้นะ เดี๋ยวรอครับ รอดูว่ามีภารกิจอะไรขึ้นมาแล้วฮะภารกิจ ต้องสแกนหานะ ผมไม่อยากไปไกลเลยอะแต่ดาวมันให้ลงจอดตรงนี้นะ ถ้าเราเอายานขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ตัว เขาเรียกว่าไงอะ ตัวภารกิจที่เราลงจอดมันจะหายไปนะเราจะเอายานขึ้นไปสำรวจไม่ได้นะต้องเดินไปนะ ไป เดินทางตรงนะครับ ลุย ดูกันยาวๆนะฮะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนดาวดวงนี้บ้างนะฮะมีค่าความร้อนถึง52องศาเลยนะ target ที่เราต้องเดินนะครับอีกแค่100กว่ายูนะฮะไม่ไกลไม่ไกล ดูด้านซ้ายมือนะฮะซ้ายมือล่างนะฮะ <coughs> โอ้ยคอแห้ง <coughs> เหนื่อย โอเค ต้องเดินไปสแกนไปนะฮะไม่งั้นเราหลุดนะ เดี๋ยวสแกนก่อนนะฮะ ซึบโอเคอยู่ตรงเขียวๆเหรอ ไหนสแกน อ๋อไป สัตว์ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี้ ขอ search ก่อนนะฮะสแกนก่อน มันกินอะไร อ๋อมันกินใบไม้มันเป็นสัตว์ที่ดีน่ารักนะฮะ ในการที่เราสแกนสัตว์ไปเรื่อยๆนะหรือของที่เราไม่เคยเจอเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะให้รางวัลเป็น reward นะฮะเป็นเงินเรานะฮะถ้าใครร้อนเงินเนี่ยสแกนสิ่งที่เราไม่เคยเจอไปเรื่อยๆนะเห็นไหมได้500ละ เห็นไหม500 U อันนี้ได้เท่าไหร่500 U โอเคแล้วมันจะเก็บในแคตตาล็อกเรานะว่าเราไปเจออะไรมาแล้วบ้างนะฮะเป็นการสร้าง achievement นะฮะสร้างประวัติให้ตัวเรานั่นเองนะฮะ หาที่ ภารกิจนะฮะ เดินไปสแกนไป กระพริบแรงๆตรงนี้แหละ ตรงไปหน่อยนะ นี่ครับกล่องพวกนี้ก็เก็บได้นะแต่ว่าบางอย่าง อาจจะเป็นขยะในเบื้องต้นนะอันนี้ได้โซเดียมนะก็ดีไปหน่อยนะ ได้มาใช้สร้างเกราะนะฮะในการดำรงชีพ ไป โอ้ยานดาวดวงนี้นะ มีอากาศที่ร้อนนะผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะมันดูร้อน <laughs> ผมเลยโชคดีนะที่ตัวผมไปเจอ ดาว ที่เย็นๆนะในตอนแรกเอาแล้วครับเราเจอแล้วนะฮะโอ้โหนี่เจอแล้วนะครับเจอแล้วอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ไป แหม่วิ่งมาพอสมควรนะครับ กว่าจะเจอ ฮัลโหลสัตว์น้อยนี่พวกนี้ขี่ได้นะฮะแต่อนาคตเดี๋ยวเอามาขี่ให้ดูนะฮะ มาเจอแล้วเศษซากยานอวกาศที่ส่งสัญญาณปริศนามาให้เรานะครับ อึสอ่า อึสอ่าใช่ไหมใช่เจ้าไหมที่เรียกร้องข้า โอเคกดสี่เหลี่ยมลงไปเลย ได้เศษเหล็กนะฮะ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้อะไรเหรอ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้เป็น ตอนนี้นะครับมันก็บอกให้เรานะฮะเรียกยานมาได้นะเราลองเรียกดิ นี่ครับเรียกยานกลับมาหาเราตรงนี้ได้นะฮะ ตอนนี้นะฮะมันฟ้องให้เราเรียกยานมานะฮะแล้วก็เรียกยานมา หาได้นะฮะลองดู ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ ในตอนนี้อ่ะ เรียบร้อยครับยานมาไหม ยานบินมาไหม ลงจอดแล้วนะฮะโอเค เราก็ไปตามหาของต่อนะฮะ เนี่ยครับมันเป็นการสอนให้เรานะฮะในการ เรียกยานนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมลืมละมันอยู่ทางไหนเนี่ยไอของที่เราต้องไปหา เดี๋ยวก่อนนะทิศนี่ตรงนี้นะฮะ โอเค ไป ตามหาของนะฮะก็คือตัวเกมเนี่ย มันจะสอนให้เราเรียกยาน นั่นแหละเราก็เลยต้องแกล้งเดินโง่ๆมาก่อนนะ <laughs> คือทำตามภารกิจมันนะอ้าว ชิบหายแล้ว ทรัพยากรนะขาตั้งยาน ตัวขาตั้งยานนะฮะแร่หมดนะฮะเราต้องไปตามหาแร่ในการ สร้างขาตั้งยานนะฮะ ซึ่งจะได้เดินทางขึ้นได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะขาตั้งยานนะครับมัน พลังงานหมดนะตอนนี้เราโชคดีนะจะมาเจอไฮโดรเจนตรงนี้พอดีนะเอาไปทำขาพลังงานนะฮะเป็นตัวส่งยานขึ้นนะครับ ขาของยานนะฮะโชคดีนะเจอตัวนี้พอดีไม่งั้นโอ้โหวิ่งตาแตกนะฮะ มาหากันนะครับ โอเคได้แล้วหนึ่งอันนะฮะแต่จริงๆผมเก็บให้หมดเลยนะ มา craft ship นะฮะ Starship Launch นะฮะ โอเคได้ละมา craft กันนะฮะ เต็มครับเดี๋ยวก่อนนะ ย้ายของก่อน โอเคแล้วก็มา craft นะฮะ นี่ฮะเรียบร้อย craft ไปเรื่อยๆ อ๋อได้แค่หนึ่งอันเองเหรอ โอเคไม่เป็นไร ก็ยังดีได้เต็มนะฮะ แล้วก็มาเล็งกันต่อ <laughs> ว่าของที่เราตามหาตรงไหนตรงนู้นนะ มัน mark ไม่ได้นะผมลอง mark ไปก่อนนะ มันอย่างน้อยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวลองไปทางนู้นดูนะ อึสโอเค ขึ้นละ ทำไมมันเป็นคนละทางอ่ะ <laughs> เฮ้ยหรือผมหลงทางเนี่ย8 นาทีฮะ8 วินาทีถึง โอเคเจอแล้วนะฮะจอดเบรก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  อึส จอดข้างๆนะฮะ ฟืบลงจอดอัตโนมัติ ซึม โอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่ะมาดูกัน ไฮโดรเจนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยโชคดีโชคดี แหมไม่งั้นวุ่นเลย วิ่งให้เราเวิร์กไปเลยครับทีนี้ นี่ครับขนาดผมเตรียมของมาแล้วนะ ยังไม่รอดในการต้องมาคราฟของหาของนะครับดีครับที่มันยังอยู่ให้แถวนี้นะตรงนี้คืออะไรเนี่ยสแกน อ่ะเข้าไป เจอตัวอะไร พวกนายเป็นใคร ลองดูครับมันคืออะไรฮะ ได้ขยะ ขยะอวกาศนะฮะ โอเค ใส่เข้าไปแล้วเหรอ ให้เราเก็บเหรอ หรือยังไง ให้เก็บเหรอเก็บขยะเหรอเดี๋ยวก่อนนะของเต็มอ่ะ ต้องทิ้งอะไรอ่ะ ไม่เก็บได้ไหม เต็มฮะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เก็บได้อันนึงลองกดใหม่ อ่ะ เก็บก็เก็บครับ โอเค ออก เดี๋ยวมันมืดอย่างนี้ล่ะทางออกอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหข้างนอกดันมืดนะฮะมืดแล้วมืดเลย มืดตึ๊บเลยฮะ เดี๋ยวผมไป save ตรงนี้ก่อนนะตรงนี้มีจุด save นะฮะหลายๆคนที่เจอนะครับผมมา save ให้ดูนะฮะนี่ตรงนี้ save ได้ โอเคเราก็ได้ save เรียบร้อยไปที่ตรงนี้นะฮะ save เรียบร้อยนะฮะ นี่เวลา 1 เที่ยง 32 38 นาที 28 นาที ลิ้นบวมนะตอนนี้แบบ โอเคเราก็ต้องไปหา อย่างอื่นต่อนะฮะน่าจะอยู่เฮ้ยตรงนี้มันยังไม่หายสัญลักษณ์อะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอเช็คก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อพอเราเอาของมาแล้วมันให้ key เรามานะ ผมลืมนะวันนี้มันให้การ์ด key เรามานะ เราต้องเอาการ์ด key มาคุยมันต่อนะฮะ โทษทีนะฮะบางทีก็ลืมๆนะ คุยเรื่องโค้ด16 16 16นะฮะ ก็ animator นะฮะใช้ chromatic แล้วก็ คาร์บอนนะฮะในการหลอม โอเค เพื่อสร้างเจ้า blueprint นะฮะ record นะฮะไป สร้างกัน นี่เห็นไหมผมยังงงเลย ถ้าไม่ดูผมนี่ยุ่งเลยเนี่ย โอเคสร้างตัวถลงแร่นะฮะ แยกแร่ แล้วก็ ต้องใช้อะไรเท่าไหร่ คาร์บอน20นะคาร์บอน ที่ถลุงแล้วนะ คาร์บอนที่ถลุงแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้นะ หรือใช่ลองดู จำไม่ได้แล้วฮะ ฟืบ นี่ไง ตัวนี้แต่ว่าเชื้อเพลิงหมดนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องเอาออกก่อน เอาคาร์บอนที่ใส่เมื่อกี้ออกก่อนฮะ ไปใส่เป็นเชื้อเพลิงของคาร์บอนตัวนี้ก่อน ของตัวถลุงนะฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกันมันใส่แล้วมันเอาคืนไม่ได้เป็นไรไม่รู้บางทีก็บั๊กนะ บึ้ม แล้วก็วางลงไปใหม่นะฮะ นี่โอเคแล้วใส่เชื้อเพลิงลงไปก่อนเลย100คาร์บอน99ถลุงได้เท่าไหร่49โอเคพอนะฮะเพราะเราใช้20เรียบร้อยนะฮะเก็บเข้าเป๋า เก็บเข้าเป๋านี่ผมต้องไปไล่ยิงต้นไม้กันเนี่ยเพื่อเอาคาร์บอน ปึ๊บเก็บเลย เดี๋ยวก่อนนะ เก็บกลับมาฮะ ซึบ แหมบางทีก็กดยากกดเย็นนะ อ่ะซ่อมก่อนไอ้ทำอันนี้ก่อนแล้วกัน เก็บไม่ได้สักที ที่ไม่พอเหรอ เดี๋ยวลองก่อนนะ ต้องทิ้งอะไรอ่ะทิ้งอันนี้ไหม ทิ้งไปเลย เรามีเหลือเฟือนะฮะ ขาด chromatic นะฮะ metal อีก3โอเค ใช้ ตัว copper นะฮะแร่ทองแดงในการถลุงนะฮะ เดี๋ยวกันนะแร่ copper ได้แล้ว ขาดนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เยอะ ซึบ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  สัก10ครับ โอเคเก็บเข้าเป๋านะฮะ เก็บคืน ฟูกระเป๋าเต็มไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ก่อน มา ต้องทิ้งแล้วแหละเมื่อกี้มี junk นะฮะเนี่ยตัวนี้ผมทิ้งนะ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกบอกไปเลยพวกที่ขึ้นว่า junk นะฮะ เนี่ย JUNK พวกเนี้ยทิ้งได้นะฮะ มาสร้างกันฮะ ซึบ โอเค ได้1อันแล้วนะครับเรียบร้อยนี่ แล้วก็ไปที่ Animator House นะฮะ Housing นะฮะ ซึ่งจะนำไปใช้ craft buff cell นะ มา craft buff cell นะครับ เอาไว้เป็นตัว ท่อง จักรวาลนะฮะ Warp Cell อยู่ไหน ตัวนี้เหรอ Animator Housing อ๋อ ต้องทำ Animator Housing ก่อนนะ ตัวนี้เราต้องมา craft ตัวนี้นะครับ ใช้ออกซิเจนกับ Forest Dust นะฮะ craft ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็มา craft เจ้าตัว Warp Cell นี่นะฮะ เรียบร้อยเห็นไหมได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม เก็บครับ เก็บคืน ซึบเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปที่ เติมเชื้อเพลิงนะฮะ ไปที่ยานนะฮะ แล้วก็ไปเติมเชื้อเพลิงนะ ฟึบ กดเมนูนี้ฮะ ให้ดูง่ายๆครับ จริงๆมีเมนูลัด มีเมนูลัด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนล่ะ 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 hyperdrive นี่อยู่นี่นะฮะ ซึบใส่เข้าไปเลยนะครับ warp cell โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราสามารถเติม hyperdrive นะครับ เพื่อ jump ไปจังจักรวาลตามจักรวาลอื่นๆได้นะฮะโอ้ช่วงนี้เป็นไรมันลิ้นพันๆกันนะฮะ โอเค hyperdrive full นะฮะ launch into to space คือลอยขึ้นสู่อวกาศได้เลย เรียบร้อยนะฮะ ออกสู่ห้วงชั้นบรรยากาศนะฮะ จริงๆเราต้องรีบออกนะแหงนขึ้นสูงๆนะ จะได้ประหยัดเวลานะฮะ เหมือนเครื่องบินนะเครื่องบินเวลาเราบินในประเทศอ่ะมันก็บินอยู่ในชั้นบรรยากาศใช่ไหมแต่ สถานีอวกาศหรือปล่อยกระสวยเนี่ยมันต้องตรงๆขึ้นไปนะ เราได้ออกไวๆ โอเค full แล้วนะครับ เราก็กดเมนูนะฮะของผมกดล่างนะ นี่บางคนเขาเรียกว่าอะไรนะคีย์บอร์ดกด F หรือ X นี่แหละ โอเคกดแล้วมาที่ตัวด้านล่างนะฮะ Galaxy Map กดเลย เรียบร้อยนะฮะนี่ เราสามารถเดินทางข้ามกาแล็กซี่ได้นะฮะนี่ กาแล็กซี่ของเราตอนนี้อยู่ที่ทิฟนี่นะฮะเราจะมาที่กาแล็กซี่ ฮาอะไรเนี่ย โฮเชยูสปุยอะไรเนี่ย <laughs> อย่าไปสนใจนะฮะ warp มาเลยปุ๊ช นะฮะ บูทอย่างรวดเร็วนะโอ้โห นี่บอกเลย ไปได้ไกลกว่าเดิมนะ จากที่เราเคยบินข้ามจักรวาลเนี่ยข้ามดาวนะตอนนี้เราบินข้ามกาแล็กซี่นะเหมือนเราไปอีก กาแล็กซี่เราเป็นโลกใช่ไหมมีพระอาทิตย์เป็น แล้วก็มีดาวโลกเป็นบริวารพระอาทิตย์เป็นตัว เป็นอะไรนะ <laughs> ที่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆผมก็สับสนนะ แล้วก็มาอีกกาแล็กซี่หนึ่งคือเหมือนเราไปอีกดวงดาวดวงหนึ่งที่มีพระอาทิตย์เป็น จักรวาลนะฮะเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะ โอเคผมออกมาแล้วนะตอนนี้ผมก็จะ อะไรเนี่ย Starship อันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวผมแปลให้ฟังทีเดียวนะ search ค้นหาอะไรเนี่ย16 16 16ยังอยู่ในโค้ด16 16 16อยู่นะฮะ มาดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมี เหมือนเป็น ภารกิจเข้ามาให้นะฮะไป เราไปดูภารกิจนี้กันดีกว่าว่าให้ทำอะไรนะฮะตอนนี้ ยังไม่มีบอกนะครับให้ตามไปก่อนให้ตามไปยังจุดนี้นะฮะ ไปเราใช้พลังงานขั้นเร่งสูงสุดนะฮะเพื่อไปใช้เวลา22วินาที ดูซิว่าเราจะไปทำอะไรต่อในดาวดวงนี้นะฮะ เนี่ยดูผมเนี่ยว่องไวรวดเร็วนะไม่ต้องยืดเยื้อ สนุกไปด้วยกันนะฮะแล้วก็เล่นไปด้วยกันง่ายๆนะฮะ จริงๆเกมนี้พอเรา เข้าใจแร่เข้าใจวิธีการทำ quest มันก็จะไม่งงนะ บางคนนี่วิ่งหาภารกิจแทบตายนะที่ไหนได้นะอยู่นอกโลก ภารกิจมันอยู่นอกโลกนะตอนนี้เรามาที่ดาว Egimos นะฮะ XIX นะฮะ ไปเราไปที่จุดลงจอดนะฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราง่ายขึ้นนะเราสามารถวิ่งไปแล้วแบบเหนื่อยนะเราก็จะเรียกยานให้มาหาได้นะ โอเคลงจอด เรียบร้อย ดูซิให้เราทำภารกิจอะไรต่อนะฮะ Egimos XIX นะฮะ อยู่ในระบบสุริยะของอาคุชูสปุช <laughs> ชื่อนี้เรียกยากเหลือเกินนะฮะเนี่ยได้ภารกิจใหม่นะครับ New Discovery นะฮะเป็นที่สำรวจแห่งใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม อ้อโหเหมือนดาวเสาร์เลยข้างนอกอะ่ะเห็นไหม ตอนนี้นะฮะให้เราทำอะไรเนี่ย Starship Automatic นะครับภารกิจเราให้ค้นหา พลังงานซอสบางอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราค้นหาก่อนนะอ้อตรงไปเหรอ ในคลิปนี้พอก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเรามาดำเนินการต่อในภารกิจถัดไปนะว่าเราจะไปค้นหา Full Source เนี่ยจากที่ไหนนะฮะแล้วไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมนาย BEN EFFECT ขอสวัสดีครับ